ห้า ขั้นตอนไทม์ไลน์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ ทั้งในส่วนของการลงทะเบียน การตรวจสอบคุณสมบัติ การประกาศผล และการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการลงทะเบียนนะครับ เปิดลงทะเบียนวันที่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า นี้ทั่วประเทศนะครับ ก็เลือกได้ว่าจะลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ที่กระทรวงการคลังนั้นมีการกำหนดขึ้นมาพิเศษ หรือว่าจะไปลงทะเบียนด้วยตัวเองที่หน่วยลงทะเบียนทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพนะครับ ธนาคารธกส ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน สำนักงานคลังจังหวัดนะครับ หรือว่าหน่วยลงทะเบียนที่จะมีการประกาศนะครับ ก็มีประมาณ เจ็ดพัน จุด เจ็ดพัน หน่วยทั่วประเทศโดยประมาณที่เป็นจุดรับลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนที่สองเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณเดือนกันยายนนะครับ ทางรัฐบาลก็จะเริ่มมีการตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนเบื้องต้นนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยในขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มคนโสดกับกลุ่มคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ โดยยึดข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนสมรสแล้วก็การจดทะเบียนรับรองบุตรตามเอกสารของทางราชการเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือตอนที่ท่านไปจดทะเบียนไว้ที่อำเภอรวมถึงการจดทะเบียนรับรองบุตร ก็จะเอาข้อมูลทางราชการตรงนี้ในการจัดประเภทว่าท่านเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่มีครอบครัวสมรสแล้วนะครับ จากนั้นก็มีการ แจ้งให้ท่านทราบนะครับว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ก็ให้แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สองก็คือประมาณเดือนกันยายนเป็นต้นไป ก็คือพอไปลงทะเบียนปั๊บเขาก็เริ่มตรวจสอบขั้นแรกเลยก็คือตรวจสอบสถานะว่าโสดหรือสมรสตรงกับที่ท่านแจ้งข้อมูลในการลงทะเบียนหรือเปล่า นะครับ ต่อไปก็คือขั้นตอนที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกาศผล การตรวจสอบคุณสมบัติการลงทะเบียนของท่านเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติหลักๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยก็จะมีเจ็ดหัวข้อนะครับ เมื่อท่านไปลงทะเบียนมีการให้ข้อมูลในการลงทะเบียนแล้วเนี่ยทางกระทรวงการคลัง ก็จะร่วมกับ สี่สิบเจ็ด หน่วยงานทั่วประเทศนะครับในการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของท่านที่ให้ไว้ในการลงทะเบียนว่าถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องครบถ้วนและท่านผ่านเกณฑ์นะครับก็จะมีการประกาศผลการผ่านเกณฑ์นะครับในชุดที่หนึ่งรอบแรกก็ประมาณเดือนมกราคมปีหกหกนะครับถ้าท่าน ผ่านเกณฑ์นะครับท่านก็เตรียมตัวนะครับไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารธกสธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารออมสินในพื้นที่ของท่านนะครับแต่ถ้าเกิดประกาศผลในช่วงเดือนมกราคมปีหกหกและท่านไม่ผ่านเกณฑ์แต่ท่านยืนยันว่าท่านนั้นน่าจะเข้าเกณฑ์นะท่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับให้ทางภาครัฐตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าท่านเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์และสมควรที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับซึ่งในขั้นตอนที่สามนี้ก็อยู่ประมาณเดือนมกราคมปีหกหกนะครับและก็ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับหากประกาศผลมาแล้วท่านผ่านเกณฑ์นะครับท่านก็ต้องไปยืนยันตัวตนในการเตรียมความพร้อมที่จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็จะใช้บัตรประชาชนของท่านเลยในการเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเวลาไปซื้อของเวลาไปเงินสดก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสะดวกนะครับซึ่งเมื่อท่านผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยท่านก็ต้องนำบัตรประชาชนของท่านนะครับแบบแข็งแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นปัจจุบันนะครับถ้าใครยังไปรุ่นเก่าอยู่ก็สามารถไปขอเปลี่ยนได้ณที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตนะครับแต่ถ้าเกิดของใครเนี่ยเป็นรุ่นใหม่เป็นสมาร์ทการ์ดแบบแข็งอยู่แล้วนะครับท่านก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือว่าธนาคารธกสในพื้นที่ของท่านนะครับแล้วก็จะมีการใส่ข้อมูลไปว่า ท่านนั้นเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตัวจริงนะครับบัตรประชาชนของท่านก็มีความพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ในการรูดซื้อของในการรูดเป็นค่าเดินทางนะครับหรือว่าไปกดเงินสดได้เลยตามสิทธิ์ที่รัฐบาลจะมอบให้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะใช้สิทธิ์ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอกระทรวงการคลังประกาศวันเริ่มต้นที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากตอนนี้ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนและการคัดกรองนะครับอันนี้เป็นห้าขั้นตอนห้าไทม์ไลน์หลักๆสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับส่วนท่านที่ พอประกาศผลในเดือนมกราคมปีหกหกแล้วปรากฏว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์เพื่อให้ตรวจสอบใหม่ได้นะครับก็รอมีการประกาศผลในรอบที่สองในครั้งที่สองนะครับถ้าท่านผ่านเกณฑ์ท่านก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารและก็เตรียมที่จะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็คาดว่าน่าจะเริ่มใช้สิทธิ์กันได้ในช่วงประมาณเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกเป็นต้นไปนะครับส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบันนะครับที่ใช้กันอยู่นะครับณตอนนี้ก็ยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือนจนกว่าจะมีการประกาศเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับก็คือช่วงประมาณเดือนมกราหรือเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกเมื่อนั้นแหละก็จะเป็นการสิ้นสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิมนะครับแต่ว่าณตอนนี้ยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวยังไงรอประกาศอย่างชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังครับทั้งหมดนี้คือห้าขั้นตอนนะครับเตรียมความพร้อมเตรียมข้อมูลไปลงทะเบียนรอฟังผลและยืนยันตัวตนและเตรียมใช้สิทธิ์ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ครับ